สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมณีทิพย์แสงคำ
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐวุฒิ แก้วเกต
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ
ที่มาและความสำคัญ จากการสำรวจบริเวณชุมชนบ้านใหม่หัวดง ตำบลสันทะ อำเภอ IS Nanoi จังหวัดน่าน ได้พบปัญหาการใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมาก ทำให้มีผลกระทบต่อดิน และพืชที่นำมารับประทานไม่มีความปลอดภัย เนื่องจากมีการใช้สารเคมีมากจนเกินไป จะทำลายสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดิน ทำให้ดินเสื่อมสภาพจนเกิดสภาวะที่ไม่สามารถให้ผลผลิตได้ เนื่องจากการใช้ปุ๋ยเคมีในการปลูกพืช การแก้ปัญหาโดยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เหมาะกับการบำรุงในภาคการเกษตรในรูปแบบต่างๆ ซึ่งพวกเราได้ทำการทดลองในการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อที่จะนำไปบำรุงต้นไม้ให้เจริญงอกงาม ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซมีเทน เพื่อลดภาวะโลกร้อนและช่วยในการเกษตรในรูปแบบต่างๆ โดยการนำเอาเศษอาหารและเศษใบไม้ต่างๆ มาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ 2. เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตของต้นพริกในปุ๋ยหมักชีวภาพเทียบกับปุ๋ยเคมี วัสดุและอุปกรณ์ ถังพลาสติกพร้อมฝาปิด น้ำเปล่า กากน้ำตาล เศษใบไม้และเศษผัก ต้นพริกขี้หนูสวน ตลับเมตร แผ่นทดสอบค่า pH
ขั้นตอนการศึกษาวิธีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ 1. นำเศษใบไม้และเศษอาหารจำนวน 2 กิโลกรัมลงในถังหมัก 2. นำกากน้ำตาลผสมน้ำเปล่า 1 ต่อ 2 ลิตร ใส่ใบไม้และเศษอาหารหมักผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน 3. ปิดฝาถังทิ้งไว้ในร่มเป็นระยะเวลา 2 สัปดาห์ 4. เมื่อหมักครบ 2 สัปดาห์สามารถนำปุ๋ยหมักไปใช้ได้เลย
วิธีการศึกษาการเจริญเติบโตของต้นพริก 1. เตรียมดินเพาะกล้าผักใส่ถาดเพาะกล้าขนาด 15 หลุมจำนวน 1 ใบ 2. นำเมล็ดกล้าพริกขี้หนูสวนหยอดลงหลุม จากนั้นดูแลรดน้ำระยะเวลา 15 วัน 3. เตรียมกระถางพลาสติกกลมดำ 8 นิ้ว จำนวน 2 ใบ 4. นำกากมะพร้าวรองก้นกระถางสูง 5 เซนติเมตร 5. นำดินปลูกลงในกระถางสูง 10 เซนติเมตรและรดน้ำให้ชุ่ม 6. นำกล้าพริกขี้หนูสวนลงปลูกในกระถาง กระถางละ 1 ต้น 7. ดูแลรดน้ำวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น 8. การใส่ปุ๋ยให้ใส่ปุ๋ยหลังปลูกพริกขี้หนูสวนแล้ว 3 วัน 9. กระถางใบที่ 1 ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพปริมาณ 200 กรัม และกระถางใบที่ 2 ใช้ปุ๋ยเคมีปริมาณ 20 กรัม 10. เก็บข้อมูลโดยการวัดความสูงจากโคนต้นจนถึงปลายยอด เซนติเมตร การนับจำนวนใบ และวัดค่าความเป็นกรดเบส
ผลการศึกษา ผลการเจริญเติบโตของต้นพริกในปุ๋ยหมักชีวภาพและปุ๋ยเคมีพบว่า ความสูงของต้นพริกที่ใช้ปุ๋ยเคมีมีการเจริญเติบโตที่สูงกว่าต้นพริกที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ 1-2 เซนติเมตร จำนวนใบของต้นพริกที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพน้อยกว่าปุ๋ยเคมีจำนวน 1-2 ใบ ดินที่ได้รับปุ๋ยหมักชีวภาพมีค่ากรดเบสที่เป็นกลางสูงกว่าดินที่ได้รับปุ๋ยเคมี ดังนั้นปุ๋ยเคมีส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในด้านความสูงและจำนวนใบได้ดีกว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ ส่วนปุ๋ยหมักชีวภาพส่งเสริมค่าความเป็นกลางของดินได้ดีกว่าปุ๋ยเคมี
สรุปผลการศึกษา การจัดทำโครงงานปุ๋ยหมักชีวภาพในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ 2. เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตของต้นพริกในปุ๋ยหมักชีวภาพกับปุ๋ยเคมี ผลการศึกษาและจัดทำโครงงานพบว่า ต้นพริกที่ใช้ปุ๋ยเคมีมีการเจริญเติบโตสูงกว่าต้นพริกที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพ 1-2 เซนติเมตร จำนวนใบของต้นพริกที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพน้อยกว่าปุ๋ยเคมีจำนวน 1-2 ใบ ดินที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพมีค่ากรดเบสที่เป็นกลางสูงกว่าดินที่ได้รับปุ๋ยเคมี ดังนั้นปุ๋ยเคมีส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในด้านความสูงและจำนวนใบได้ดีกว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ ส่วนปุ๋ยชีวภาพส่งผลความค่าความเป็นกรดเบสได้ดีกว่าปุ๋ยเคมี และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ข้อเสนอแนะ 1. สามารถเปลี่ยนวัตถุดิบในการทำปุ๋ยหมักโดยการใช้วัตถุดิบอย่างอื่นแทนได้ 2. สามารถเพิ่มระยะเวลาในการหมักปุ๋ยเพิ่มได้เพื่อให้ปุ๋ยมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น